You're like a shot of good emotions with eyes like oceans to say. When I'm with you, I feel like I'm inside a rainbow. Yeah. Say yes, I do. Oh, yes, I do. Yeah. 'Cause I'm inside a rainbow. Like I'm inside a rainbow. 'Cause I'm inside a rainbow.
นี่ นายน่ะ
ครับท่าน
แล้วไอ้เจ้าสลัมสายรุ้งล่ะ ทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้นล่ะ
น่าจะสลบไปนะครับ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมผู้พิทักษ์คนที่เจ็ด
ผม ไม่มีอะไรจะแก้ตัวหรอกนะครับ ยังไงผมก็จะโดนฆ่าอยู่แล้วนี่
คุณคะ
ฉันไม่ทำอะไรนายหรอกนะ แต่ว่านะ นายคงจะรู้ดีใช่ไหมว่าตอนนี้ดินแดนกำลังจะแย่นะ ถ้าจะให้ฉันไปหาผู้พิทักษ์คนที่เจ็ดคนใหม่ในตอนนี้ ดินแดนนี้คงจะล่มสลายเป็นแน่
เรื่องนั้นผมรู้อยู่แล้วล่ะนะ ผมรู้ว่า ดินแดนจะเป็นยังไง ถ้าเกิดผู้พิทักษ์ทั้งเจ็ดอยู่ไม่ครบทั้งเจ็ดคนน่ะ
ถ้างั้น
คุณ
พระราชา
เพราะฉะนั้น ฉันมาที่นี่เพื่อจะพานายกลับไปทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์คนที่เจ็ดเหมือนเดิม ขอร้องแล้วนะ กลับไปทำหน้าที่ผู้พิทักษ์คนที่เจ็ดเหมือนเดิมเถอะ
ทั้งที่ผม ทำให้ท่านต้องแย่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าเธอกลับใจตอนนี้ก็ยังไม่สายหรอกนะ
แต่ว่า
ฉันขอร้องแล้วนะ
ท่านไม่ต้องขอร้องผมแบบนั้น มันไม่เหมาะกับพระราชาแบบท่านเลยนะครับ
ยังมีความอาลัยอาวรณ์กับพระราชาอยู่จริงๆด้วยสินะ
ขอให้ผมได้ใช้เวลาคิดสักหนึ่งวันก่อนได้ไหมครับ
ได้อยู่แล้วล่ะนะ ถ้านายไม่กลับมา ฉันคง
ท่านไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นหรอกครับ ท่านกลับไปพักเถอะครับ ผมขอใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักเถอะนะ
ไปกันเถอะคุณ
เฮ้ย เกลียดชะมัดเลย เกลียดตัวเองที่สุดเลย มาแพ้อะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ยังไงก็คงต้องยอมจริงๆสินะ ทำไมต้องมาลงเอยแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย
ตอนนี้แดนจะเป็นยังไงบ้างนะ เห็นศพไป ฉันยังไม่ได้ไปช่วยเขาเลยนี่ ใกล้จะพรุ่งนี้เช้าอีกวันแล้วเหรอนะ ทำไมฉันยังไม่ไปนอนอีกล่ะเนี่ย แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องออกเดินทางกลับไปที่ดินแดนแล้วนี่นะ กลับไปคนเดียวงั้นเหรอ <laughs> ฉันยังไม่ได้บอกความรู้สึกตัวเองกับแดนเลยนี่นะ แต่เดี๋ยวก็จะถึงเวลานั้นแล้วนี่ ฉันไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นี่นะ แล้วฉันจะมานั่งบ่นคนเดียวแบบนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเริ่มกลับไปเป็นนิสัยเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วสินะ เอาเถอะเถอะเลิกบ่นแล้วไปนอนซะ
หืม หลับอยู่งั้นเหรอ ยังไม่ตื่น งั้นเหรอเนี่ย โอ๊ย เจ็บชะมัดเลยฮะ เราเสียงดังไม่ได้ด้วยสิ ตอนนี้ออร่ากำลังหลับอยู่
อืมไม่อยากกลับเลยฮะ
จริงด้วยสินะ วันนี้ออร่าต้องเดินทางกลับแล้วสินะ เธอบอกว่าถ้าตามหาผู้พิทักษ์ทั้งเจ็ดครบแล้วก็จะกลับไปที่ดินแดนสินะ แต่ทำไมกลับเร็วจังเลยนะ
เนอะ แดนงั้นเหรอ
ฉันทำให้เธอตื่นหรือเปล่า
ไม่หรอกนะ นายไม่ได้ทำให้ฉันตื่นหรอก
นอนต่อเถอะนะออร่า เธอยังดูนอนไม่เต็มอิ่มเลย
ไม่หรอกนะ ฉันหายง่วงแล้วล่ะ
สีหน้าเธอไม่ได้บอกแบบนั้นนะ
<laughs> แล้วนายเป็นอะไรไหมแดน เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอกนะแค่โดนต่อยไปนิดเดียวเอง แต่ว่าฉันเนี่ยอ่อนแอชะมัดเลยเนาะ แค่โดนต่อยหมัดเดียวก็ถึงกับสลบไปเลยนะ
ไม่หรอกนะ นายทำดีที่สุดแล้ว
แต่ฉันยังไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยนะ เธอทำเองเกือบทุกอย่างเลย
ก็นะ ฉันรับปากกับราชาแล้วนี่นะว่าจะเอาพลังของผู้พิทักษ์ทั้งเจ็ดคืนมาให้ได้นะ
แต่ว่า
เออจริงสิ แล้วตอนนี้ราชาเป็นไงบ้าง
เริ่มดีขึ้นแล้วเหรอนะ เหลือแค่ผู้พิทักษ์คนที่เจ็ดกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมแหละนะ
งั้นเหรอ
อืม
งั้นเราไปเดินเล่นดีกว่าไหม
เดินเล่นงั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันก็จะกลับไปที่ดินแดนแล้ว อยากไปเดินเล่นในดินแดนนี้แล้วค่อยกลับไปที่ดินแดนของฉันน่ะ
เป็นการบอกลาทางอ้อมหรือเปล่านะ
ไปไหม
ไปสิ แต่ว่าเธอยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันกลับมาอาบก็ได้
งั้นก็ได้ ไปกันเถอะ
นายว่าอย่างไงนะนายจะกลับไปทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ต่องั้นเหรอ
ฉันคิดมาทั้งคืนแล้วล่ะนะ
แล้วที่พวกเราทำกันมาทั้งหมดล่ะ มันจะไร้ความหมายนะสิ
เรามาเริ่มต้นกันใหม่เหอะนะ ถ้าเรายังทำแบบนี้ต่อไปอ่ะ พวกเราจะแย่กว่านี้นะ
ไม่ ฉันไม่อยากจะให้มันกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้ว ทำไมล่ะ แล้วทั้งหมดที่พวกเราทำล่ะ
ลืมเรื่องทุกอย่างไปซะ แล้วนายก็ปรับตัวใหม่ เป็นคนใหม่ พวกเราจะได้เจออะไรใหม่ๆ แล้วก็ดินแดนเนี้ยจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างที่นายต้องการไง
เหมือนเดิม ทุกคนด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่เถอะนะ
คือ
คิดได้หรือยังว่าจะกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมหรือยังไง
ผมตัดสินใจแล้วล่ะครับ ผมจะกลับไปทำหน้าที่เดิม เพื่อให้ดินแดนนี้กลับมามีสีสันเหมือนเดิมครับ
แล้วนายล่ะ สไลม์สีรุ้ง
ฉันจะได้ดินแดนแห่งสายรุ้งเหมือนเดิมกลับมาใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะนะ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แค่นายปรับตัวใหม่นะ
เหมือนเดิม
แล้วนายจะลังเลอะไรอีกอะ
ว้าว งั้นก็ได้ ฉันสัญญาว่าจะปรับตัวใหม่ จะยอมทำทุกอย่างเพื่อชดใช้กับสิ่งที่ฉันทำลงไป
ให้มันได้แบบนี้สิเพื่อนรัก
งั้นก็เชิญเลย
งั้นฉันกลับไปประจำที่แล้วนะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ จะไปเคลียร์อะไรนิดหน่อยก่อนนะ
เชิญจ้ะ เคลียร์ไปอีกหนึ่งเรื่อง ต่อไปเรื่องของแดนสินะ หนูออร่านี่เจ้าเล่ห์จริงๆเลย
อืม วิวยังสวยเหมือนเดิมเลยฮะ ชอบวิวแบบนี้จังเลย
ที่ดินแดนเธอ ไม่มีวิวสวยๆแบบนี้หรอกเหรอ
ถึงจะมีก็เห็นจนเบื่อแล้วล่ะนะ ชอบวิวที่นี่มากกว่า
ออร่า
อืม อะไรเหรอ
ถ้าเธอกลับไปที่ดินแดนของเธอแล้ว จะทำอะไรเป็นอย่างแรกเหรอ
ก็คงจะนอนนั่นแหละนะ เพราะว่าฉันอยากจะนอนบนเตียงนุ่มๆที่ห้องของฉันมากเลยล่ะ
<laughs> ชีวิตของเธอเนี่ย จะนอนอย่างเดียวเลยหรือไง
ให้ฉันได้พักผ่อนตามใจฉันไม่ได้หรือไง ฉันก็ง่วงเป็นเหมือนกันนะ
แล้วทำไมเธอไม่นอนได้เพียงพอล่ะ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคงจะติดเป็นนิสัยแล้วล่ะ
เฮ้ย เธอเนี่ยนะ
ถ้าฉันกลับไปที่อินเดียแล้ว นายจะคิดถึงฉันไหมอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ถามอะไรของเธอเนี่ย
อ้าวก็นายชอบฉันไม่ใช่เหรอ ฉันจะถามตรงๆไม่ได้ได้ไง ถามอ้อมๆนายก็ไม่เข้าใจอีก
ก็ ก็คงคิดถึงนั่นแหละนะ แล้วเธอจะถามทำไมเนี่ย
นายบอก ฉันถามไปงั้นๆแหละ นายอาจจะไปเจอผู้หญิงที่ดีกว่าฉันก็ได้นะ อย่างเช่นคู่หมั้นของนายอะไรแบบเนี้ย อาจจะนิสัยดีกว่าฉันก็ได้
ฉันน่ะ ไม่อยากจะแต่งงานกับคู่หมั้นของฉันหรอกนะ ฉันน่ะ อยากใช้ชีวิต คู่กับเธอมากกว่า
จริงเหรอ ไม่อยากจะแต่งงานกับผู้ไม่นายจริงๆอะ
ใช่แล้วเหรอนะ
สาบาซื่อบื้อจริงๆเลยนะ
หัวเราะอะไรของเธอน่ะ
เปล่าสักหน่อย
เฮ้ย เธอ นี่นะ
เอ๊ะ เออได้เวลาแล้วนะ ฉันต้องไปแล้วนะ
จะไปแล้วเหรอ
อืม ใช่ จะไปแล้วล่ะ
ก่อนไป ฉันขออะไรหน่อยได้ไหม
ฮะ ขออะไรเหรอ
ฉันไม่รู้ ว่าจะได้เจอเธออีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ฉันขอเธอนะ
เออ
ไปได้แล้วน่าเยบื้อเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
เอออืม
จะได้เจอกันอีกไหมนะ คิดถึงกันบ้างนะ ออร่า
1 ปีต่อมา
1 ปีแล้วนะเนี่ย แดนดูซึมๆนะตั้งแต่หนูออร่ากลับไปที่ดินแดนนะ
เดี๋ยวเขาก็กลับมาร่าเริงแน่ๆค่ะคุณ
คุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณต้องรู้อะไรมาแน่ๆเลยใช่ไหม
<laughs> เปล่านะคะ
1 ปีแล้วสินะ ออร่าจะเป็นไงบ้างนะ แล้วเมื่อไหร่ คู่หมั้นเราจะมากันนะ
ราชา ราชินี องค์ชาย
จะเสียงดังทำไมเนี่ย มีอะไรอีกล่ะ
มีคนมาขอพบราชาและราชินีนะท่าน แล้วก็ขอพบกับองค์ชายด้วย
ไม่อยากไปไหนทั้งนั้นแหละ
ไปด้วยกันเถอะนะลูก เขาบอกว่าอยากพบลูกด้วยนี่นะ
แต่ว่า
แดน
ก็ได้ครับ
แล้วไหนล่ะคนที่อยากจะพบเรานะ หรือว่าแกล้งพวกฉันกัน
เดี๋ยวก็มาแล้วนะท่าน ใจเย็นๆสิ
ออร่า
ฉันมาขอเข้าเฝ้าราชาและราชินีค่ะ
หายไปไหนตั้งหนึ่งปีหนูออร่า ฉันรอนานมากๆเลยนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับท่านแม่ ออร่าทำไมเธอ
นายบอกไม่อยากแต่งงานกับคู่หมั้นของนายใช่ไหมะ
เออใช่แต่ทำไม
ถ้าฉันบอกว่าคู่หมั้นของนายคือฉันล่ะ
แต่คู่หมั้นของฉันคือเธอ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่า
<laughs> ตาบ้าเอ้ย ร้องไห้เลยเหรอเนี่ยโอ้โอ้ไม่ร้องนะ
ก็เธอหายไปตั้งนาน ฉันคิดถึงเธอมากๆเลยรู้ไหม
ฉันอยู่ตรงนี้ไงไม่ร้องแล้วนะ
แล้ว งานแต่งงานจัดวันไหนดีล่ะคุณ
ตามใจคุณเลยละกันนะ
งั้นพรุ่งนี้ดีไหมแดน
ครับ
เดี๋ยวสิคะวันอื่นก็ได้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้หนูคงเตรียมตัวไม่ทันนะ
ฉันดีใจมากๆเลยนะ ที่เธอกลับมา ตอนแรกฉัน
หืมคิดว่าฉันแต่งงานแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ
<laughs> นายนะ
กลับมาแล้วต้องทำยังไงหนูออร่า
อ๋อ หนูกลับมาแล้วค่ะท่านพ่อท่านแม่
ยินดีต้อนรับกลับมานะ
เย้ อาล่ากลับมาแล้ว
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ต้องดีใจสิ ดีใจมากๆด้วย
จ้าจ้า
ห้ามไปไหนแล้วนะ สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
สัญญา
เกิดอะไรขึ้นนะ นายจะมาขัดทำไมเนี่ย ฉันจะลงโทษนาย
ใจเย็นๆสิพวก
ไม่เย็นแล้ว
<laughs> ดีจัง ดินแดนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แบบนี้แหละดีแล้วล่ะ
เจนน่า แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง
แต่ว่ามันอันตรายมากๆเลย หนูไม่อยากให้ท่านแม่เป็นคนทำหรอกนะคะ
ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรไป ก็ไม่เป็นอะไรหรอก
แต่ว่าหนูไม่อยากเสียเสด็จแม่ไป
แม่จะไม่เป็นอะไรหรอกนะ แล้วก็แม่จะพาพ่อของเรากลับมาให้ได้ แม่ต้องทำยังไงบ้างเจนน่า
ท่านแม่ต้องไปดินแดนแห่งท้องฟ้าค่ะ แต่การเดินทางมันอันตรายมาก
งั้นแม่ไปแล้วนะ ฝากดูแลหลานของแม่ด้วย แล้วก็หลานสะใภ้ด้วยนะเจนน่า
ท่านแม่เพคะ
เอาเถอะ เชื่อมือแม่เถอะนะ
ทหาร
ขอรับ จะไปกับพระองค์ด้วยครับ
ไม่ต้อง การเดินทางในครั้งนี้มันอันตรายมาก ฉันขอฝากนายอยู่ดูแลลูกๆหลานๆของฉันก็พอ
มันอันตรายนะครับกระหม่อมยินดีที่จะไปแม้ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม
ไม่ต้อง ฉันจะไปคนเดียว
ท่านแม่
กระหม่อมไม่ตามไปจะดีหรือขอรับ
อย่าเลย ถ้าท่านแม่บอกมาแบบนั้น เราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะ เราต้องเชื่อใจพระองค์เท่านั้น
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย